ค่ะวันนี้ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะพามาดูช่าง ทำฝ้าค่ะมาดูช่างทำฝ้านะคะ ค่ะตอนนี้ก็คือทำฝ้าเรียบร้อยนะคะกำลังฉาบเก็บรอยนะคะมีรอยหัวน็อตแล้วก็รอยพวกรอยต่อนะคะอันนี้คือช่องตรงนี้ก็คือจะมีฝ้าที่เป็นบานเปิดได้นะคะสามารถขึ้นไปเดินไฟ ซ่อมไฟด้านบนได้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าช่อง circuit อะค่ะแต่เป็นฝ้า แผ่นตัดแยกออกมาอีก ชุดหนึ่งนะคะ ก็ช่างเก็บด้านขอบให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีฝ้าสำเร็จที่เป็นแบบ ตัดสี่เหลี่ยมมาใส่ดูด้านในนะคะอยากให้ดูรอบๆนะคะด้านข้างๆนี่ยังไม่ได้ฉาบเก็บนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่นะคะแผ่นผ้านะคะเป็นกาวเทปกาวผ้านะคะอยากให้ดูเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะแปะลงไปก่อนนะคะแล้วก็ฉาบเก็บนะคะเพื่อไม่ให้มี รูนะคะแล้วก็เป็น เก็บได้สนิทค่ะ เดี๋ยวดู การฉาบเก็บของช่างนะคะเนี่ยค่ะ ช่องพวกนี้นะคะด้านขอบๆค่ะจะต้องใส่แผ่นผ้าเข้าไปในช่างกำลังปาดเก็บงานอยู่นะแล้วหลังจากเรา เก็บเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะฉาบเก็บเรียบแล้วนะคะเราก็จะต้องมาขัดก่อนนะคะขัดก่อนให้เรียบร้อยเราถึงจะทาสีเก็บงานทาฝ้าด้านบนได้นะคะ ฝีมือช่างต้องใจเย็นมากๆเลยนะคะเพราะว่างานพวกนี้เป็นงานละเอียดอ่อนนะคะใจเย็นแล้วก็ ก้มๆเงยๆทั้งวันเลยค่ะแต่ว่ามันก็ ต้องใช้ความใจเย็นในการทำนะคะเนี่ยฉาบเก็บเรียบนะอันนี้คือเขาใส่ผ้าแล้วก็ฉาบเก็บรูด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะ